ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุด ซุ้ม ซุ้มทางเดิน นะฮะของวิหารคดนะฮะวิหารคดหรือระเบียงทางเดิน รอบปรางปราสาทนะฮะอันนี้มาดู ว่าทำไมท่านถึงต้องเอาเหล็กหน้าสี่แล้วก็เอาเหล็กขนาดต่างๆแล้วก็มาถักมาทอมาเรียงมาร้อยมาเชื่อมมาติดกันนะฮะเพื่อเป็นตัวค้ำยัน เวลาที่พระเดชคุณหลวงพ่อหรือว่าคณะทีมช่างทั้งหมดเนี่ยท่านประกอบ ประกอบเอาหินเข้าติดกันเข้าติดกันนี้นะท่านต้องเอาเสาแบบนี้มาค้ำยันนะเพื่อให้หินท่านเนี่ยเซตตัว นะอาจจะค้ำยันอย่างนี้เอาไว้หลายเดือนฮะเพื่อให้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนผ่าน อะไรนะฮะ นานนะฮะแล้วท่านถึงจะเอาออกนะครับหลายเดือนนะฮะนี่นี่เป็น เอ่อ เป็นเรียกว่าเป็นเป็นการก่อสร้างที่ อัศจรรย์แล้วก็เป็นการ safety นะฮะแล้วก็ในในทุกอนุมิติแห่งการก่อสร้างที่เราท่านทั้งหลายเห็นนี่ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบธรรมดานะฮะเพราะเป็น super mega project ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เพราะว่ามนุษย์ธรรมดาไม่สามารถสร้างได้ฮะ ชาวบ้านธรรมดาก็ไม่สามารถสร้างได้แม้แต่รัฐบาลเองทุกประเทศทั่วโลกก็คงไม่สามารถที่จะสร้างได้เพราะว่าไม่มีความรู้ไม่มีความเชี่ยวชาญ สร้าง นะฮะดังนั้นผู้ที่จะสร้างได้เนี่ยต้องสร้างด้วยจิตวิญญาณ นะจิตวิญญาณจิตวิญญาณแห่งแห่งความ มันจิตวิญญาณแห่งความเป็นขอมจิตวิญ จิตวิญญาณแห่งความเป็นไทยนะฮะเพราะว่า ยิ่งใหญ่อลังการอันนี้พามาดู ภายในวิหารคดที่เป็นทางเดินฮะ ภายในวิหารคดที่เป็นทางเดินเนี่ยก็จะมี เสาขนาดใหญ่ ซึ่งเสาขนาดใหญ่ที่ท่านทั้งหลายได้เห็นเนี่ยเป็นเสาที่ครูบาอาจารย์ท่านกลึงแล้วนะฮะคือท่านตัดท่านแต่งท่านกลึงท่านขัดท่านเจียมาเพื่อให้เป็นรูปเป็นลวดลายแบบนี้ นะเป็นลวดลายแบบนี้ในอนาคต ท่านบอกได้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่าก็จะมีการแกะสลักนะฮะ เสาแต่ละต้นแต่ละต้นก็จะมีการแกะสลัก ซึ่ง ก็ต้องบอกว่างานนี้ ใช้เวลาในการก่อสร้างถึงสามชั่วอายุคนสองร้อยปีนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะสร้างแค่ยุคอายุของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแดงแค่รุ่นเดียวแล้วจะจะแล้วเสร็จไม่ใช่ ต้องสร้างถึงสามชั่วอายุคนจึงจะแล้วเสร็จได้นะ ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พวกเราชาติไทยชาวไทย ทั้งหลายนะฮะโดยพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องที่จังหวัดบุรีรัมย์ นะฮะหรือบ้านใกล้เรือนเคียงของเราสุรินทร์โคราชศรีสะเกษแถวๆไหนก็ตามแต่นะฮะในแผ่นดินไทย ถ้ามีโอกาส ก็ขอเชิญนะฮะเดินทางมา ที่วัดภูม่านฟ้าแห่งนี้ฮะมาเยี่ยมมาเยียนมาชมมาให้กำลังใจพระเดชคุณหลวงพ่อมาให้กำลังใจแก่ลูกหลานหลวงพ่อฮะแล้วก็มา ใครมีปัจจัยเงินทองก็มาช่วยหลวงพ่อท่านสร้างวัดภูม่านฟ้าแห่งนี้เพื่อให้เป็นสมบัติของของพวกเราชาติไทยชาวไทยก็ลูกหลานไทยสืบต่อไปในภายภาคหน้านู่นกว่าจะเสร็จอีกสองร้อยปีนะฮะ ดังนั้นเนี่ยความยิ่งใหญ่ความใหญ่โตความอลังการความงดงามความประณีต ความกว่าจะสำเร็จแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยแอดพูดไปก็น้ำตาจะไหล <laughs> เพราะว่า เพราะว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่หลวงพ่อพร้อมกับลูกหลานของท่านเนี่ย นะต้องเป็นผู้นำในการก่อสร้างเนี่ยมันมันมันต้องเหนื่อยทั้งชีวิตนะ มันต้องเหน็ดต้องเหนื่อยต้องทำทั้งชีวิต แต่ว่าทุกท่านทำท่านทำด้วยการมีความสุข ความสุขที่ได้ทำทำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ทำเพื่อให้เป็นสมบัติชาติสมบัติแผ่นดินสมบัติพระพุทธศาสนา ในอนาคตนู้นอีกสองร้อยปีให้หลังโน้นนะฮะไม่รู้ว่าพวกเราจะมาเกิดอีกหรือไม่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็จะ ยกให้เป็นสมบัติ องค์รุ่นสุดท้ายนะฮะท่านก็จะสืบสืบไปเป็นรุ่นรุ่นท่านก็จะยกให้เป็นสมบัติของชาติของแผ่นดินของพระพุทธศาสนา จะให้เป็นพุทธสถาน นะฮะผู้ที่ สร้างจริงๆก็ไม่ได้ผลไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้อะไรจากสิ่งที่ที่สร้างเนี้ยแม้แต่บาทเดียวนะฮะ แต่ทุกท่านทุกองค์ก็มีแต่ความเสียสละ เสียสละแรงกายแรงใจเสียสละกำลังทรัพย์เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทาน เพื่อที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะรวมทั้งพุทธบริษัทญาติโยมผู้ใจบุญกุศลทั้งหลายเพื่อที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะ ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยท่านได้ ท่านได้มีกำลังในการที่จะ นำองค์คาพยพเนี่ยก่อสร้างวัดภูม่านฟ้าแห่งนี้ให้สำเร็จสืบต่อไปนะฮะผนังที่ท่านเห็นเนี่ย ผนังโอ้โหนี่บริเวณเนี่ยยาว โอ้ยสองร้อยกว่าเมตรนะฮะแต่แต่แต่ละด้าน แต่ละด้านยาวสองร้อยกว่าเมตร แล้วก็ภายในวิหารคดเนี่ยก็จะจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยมีเสาเยอะแยะมากมายนะฮะเสานี้เป็นมหาเสาเป็นเสาที่ใหญ่มากนะฮะเสาค้ำยันคาน ตรงด้านนี้ก็จะเป็นผนัง ผนังนี้ก็จะยาวอย่างเงี้ยฮะแต่ในภายภาคหน้านี่ก็ ช่างแกะท่านก็จะแกะไปเรื่อยๆนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าช่างแกะเนี่ยจะมีแบบทีมที่มาช่วยหลวงตากับช่วยท่านแม่ชีหรือช่วยท่านแม่ใหญ่พร้อมลูกหลานท่านหรือไม่นะเพราะว่างานงานแกะสลักเนี่ยเป็นงานที่ ใช้ฝีมือและเป็นงานที่ประณีต และเป็นงานที่ใช้เวลานานมาก เนี่ยเสาเสาแต่ละต้นเนี่ยนะฮะ กว่าจะแกะเสร็จต่อต้นนะฮะกว่าจะแกะเสร็จเนี่ย กว่าจะแกะเสร็จสมบูรณ์จริงๆขั้นต่ำนี่ใช้เวลา เป็นเดือนฮะสองเดือนนะกว่าจะเสร็จสมบูรณ์นะกว่าจะขัดกว่าจะตกกว่าจะแต่งกว่าจะร่างกว่าจะเพราะว่าท่านเจียท่านต้องเจียทีละนิดทีละหน่อย แต่ว่าช่างแบบ หลวงตาแบบแม่ชีหรือแบบพี่หลวงเนนที่ท่านมีความเชี่ยวชาญแล้วเพราะบางทีเทวดาเมืองทิพย์ท่านก็มาช่วยทำด้วยอย่างเงี้ยท่านอาจจะทำเร็วกว่าปกตินะฮะก็อาจจะเดือนกว่าๆอาจจะเสร็จต่อเสานะฮะหมายถึงต่อเสา อาจจะเดือนกว่าๆนะฮะแต่ต้องทุกวันต้องจดจ่อทุกวันจริงๆ แต่แต่เรื่องนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็จะจะจัดสรรจัดการให้ว่า แบบเบื้องบนท่านสั่งมา ประมาณไหน เออตอนนี้เวลาเนี้ยให้ทำตรงนี้ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งแต่ละจุดก็ใช้เวลานานนะครับใช้เวลานาน อย่างด้านผนังเนี่ยฮะ ผนังเนี่ยด้านข้างเนี่ย ท่านก็ต้องแกะสลักนะฮะแต่ก็ก็ไอ้ก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะแกะสลักเป็นเรื่องราวของอะไร เป็นเรื่องราวของทศชาติไหม เป็นเรื่องราวของพุทธประวัติไหมนะฮะหรือว่าเป็นการสลักจริงๆแล้วก็อยากจะให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสลัก จานจารึกเอาไว้เลยนะฮะว่า วัดภูม่านฟ้าเมืองศรีหานครแห่งนี้ข้าพเจ้าอย่างเงี้ยฮะสมมติว่าข้าพเจ้าหลวงพ่อแดงนะฮะท่านก็ในท้ายที่สุดตอนอายุชีวิตของท่านจะมีฐานันดรศักดิ์อะไรก็ว่าไปนะฮะในวงเล็บ คือเจ้าชายนเรนทราทิตกลับชาติมาเกิด เป็นชาวไทยเชื้อสายไทย เพราะพร้อมกับลูกหลานคณะลูกหลานพุทธบริษัททั้งหลาย นะลูกหลานตระกูลวรมันพร้อมทั้งพุทธบริษัททั้งหลาย มาสร้างวัดภูม่านฟ้าแห่งนี้ให้เป็นสมบัติชาติสมบัติแผ่นดินสมบัติพระพุทธศาสนาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาสืบต่อไปอยากจะให้สลักเอาไว้แบบเยอะๆนะฮะเพราะว่ากันกันคนเคลม กันคนเคลมอย่างเงี้ยกันใครมาเคลมนะฮะอยากที่จะให้ทำเช่นนั้น อย่างมากเลยนะฮะแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็น่าที่จะทำแหละนะฮะดูท่าทาง อันนี้ก็จะเป็น แบบ นี่นะโอ้โห การก่อสร้างนะฮะแต่แต่ละ แต่ละฉากแต่ละบทแต่ละตอนเนี่ย โหต้องบอกว่าอัศจรรย์ อัศจรรย์เหนือคำบรรยายนะฮะดังนั้นเราท่านทั้งหลายนะที่มาเห็นก็ เดินเที่ยวชมนานๆนะที่เนี่ย เดินได้ทั้งวัน ถ้าท่านจะเดินให้ทั่วจริงต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับ ไม่ถึงแต่ละจุดแต่ละจุดแต่อะไรต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงนะฮะ ในการที่จะเดินเที่ยวชมวัดภูม่านฟ้านี้ให้ทั่วดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อแดงพร้อมกับลูกหลานท่าน กันนะครับพวกเราชาติไทยชาวไทย ทั้งหลายนะฮะวันนี้ก็ พาชมแต่เพียงเท่านี้ก่อน นะครับเนี่ยพาดูหูโน่นฮะยาวไปสุดลูกหูลูกตาทางโน้นฮะ เนี่ยนะฮะยาวไปสุดลูกหูลูกตาทางโน้นนะฮะ นี่คือระเบียงคดนะวิหารทางเดินรอบปราสาท นะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง จริงๆฮะวัดภูม่านฟ้าเมืองศรีหานครครับผม